Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story นะคะ วันนี้นะคะทางช่องของเราก็มีสาระน่ารู้ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมารู้จักกับ 8 ผักสมุนไพรช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานอย่างมากเลยนะคะ โดยพืชผักสมุนไพรหลายชนิดมีส่วนช่วยในการรักษาโรคได้เป็นอย่างดี บางชนิดก็สามารถซื้อหาหรือปลูกกินเองได้อย่างง่ายดาย แล้วจะมีผักอะไรบ้างนั้น เราไปชมไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ 1. ผักบุ้ง จะนำมาต้มผัดหรือกินสดๆก็อร่อยได้ทั้งนั้น ที่สำคัญผักบุ้งยังมีสารคล้ายอินซูลิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยต้านโรคเบาหวาน และยังเป็นผักที่อุดมไปด้วยวิตามิน A ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตา และช่วยลดอาการร้อนในและแก้อาการท้องผูกได้อีกด้วย 2. ตำลึง ผักที่สามารถหามาทานได้ง่ายๆ ตามรั้วหรือมีขายตามท้องตลาดอย่างมากมายอย่างเช่นตำลึง ก็มีส่วนช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เช่นกัน ซึ่งในทุกส่วนของตำลึงไม่ว่าจะเป็นลำต้น ราก ผล และใบ ล้วนมีสรรพคุณช่วยต้านโรคเบาหวาน อีกทั้งยังมีสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยต้านมะเร็งและชะลอความแก่ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ 3. ใบมะยม การนำใบมะยมมาทานเป็นผักหรือนำมาประกอบอาหารทานเป็นประจำ จะช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามิน A และวิตามิน C สูง อีกทั้งใบมะยมยังมีส่วนช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ 4. ฟักทอง การทานฟักทองแนะนำให้ทานพร้อมเปลือกเนื่องจากเปลือกฟักทองนั้นอุดมไปด้วยสารอาหารชนิดต่างๆ ที่ช่วยในการกระตุ้นการหลั่งสารอินซูลิน ซึ่งจะส่งผลต่อการควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นจึงช่วยป้องกันโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดี 5. มะระจีน ในมะระจีนอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีส่วนช่วยในการดูดซึมน้ำตาลกลูโคสได้เป็นอย่างดี และยังช่วยลดปัญหาของการเกิดต้อกระจก ซึ่งต้อกระจกคือหนึ่งในอาการข้างเคียงของผู้ป่วยเบาหวานนั่นเอง 6. กระเทียมและหัวหอม กระเทียมและหัวหอมนอกจากจะเป็นพืชผักสมุนไพรที่ขาดไม่ได้ในการทำอาหารในแต่ละเมนูแล้ว ผักทั้งสองชนิดนี้มีสรรพคุณที่เหมือนกันอีกด้วยคือช่วยในการละลายลิ่มเลือด ลดปัญหาหลอดเลือดตีบ และช่วยลดระดับไขมันในกระแสเลือดได้เป็นอย่างดี 7. ขมิ้น ขมิ้นจัดเป็นสมุนไพรที่มีสารช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี ซึ่งสรรพคุณของขมิ้นจะมีความเหมือนกับอบเชย ดังนั้นใครที่ไม่ชอบทานขมิ้นก็สามารถทานอบเชยแทนได้นะคะ และ 8 สตอ หนึ่งในผักที่มีกลิ่นแรงแต่รสชาติอร่อยไม่เบาอย่างสตอก็มีส่วนช่วยในการต้านโรคเบาหวานได้เช่นกัน เพราะสตอมีสรรพคุณช่วยลดปริมาณน้ำตาลในเลือด พร้อมทั้งช่วยลดภาวะความดันโลหิตสูงได้อีกด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พืชผักสมุนไพรหลากหลายชนิดล้วนมีส่วนช่วยในการต่อต้านโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีสารอาหารหลากหลายชนิดที่ล้วนช่วยต่อต้านโรคหลากหลายชนิดได้ ดังนั้นจึงอยากให้ทุกคนนะคะหันมาใส่ใจในการกินพืชผักสมุนไพรกันให้มากๆ เพื่อการมีสุขภาพที่ดีในระยะยาวนั่นเองค่ะ